มาดูก้ามเบรกกันต่อนะคะ ตัวนี้เป็นก้ามเบรคหลังของ Isuzu นะคะ ตัวนี้จะเป็น ISUZU BUDDY โอเค ก็ใช้ได้กับอีกหลายรุ่นนะคะ เทียบดูค่ะ ตรงนี้มีชิ้นนี้นะคะ ที่มีตำหนินิดนึงนะคะ นิดนึงนิดนึงชิ้นนี้อีกนิดหน่อยนะคะ2ชิ้นนี้ไม่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวเรานำมา ก็1ชุดนะคะ จะมีทั้งหมด4ชิ้นนะคะ ก็ล้อหนึ่งก็จะใช้2ชิ้นเท่ากับล้อหลัง2ล้อหลัง2ข้างนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นเหลี่ยม หรือว่าถ้าของจะเทียบเอานะคะ ก็ต้องดูนะคะ เดี๋ยวเราวัดส่วนต่างๆให้ เพราะเจอลูกค้าที่ ต้องการ แปลงนะคะ เยอะอยู่เดี๋ยวเราวัดให้นะคะ15 มิลนะคะ ตรงนี้เป็นวงรีเนาะ15 มิลนะคะ ตัวนี้8 มิล ตัวนี้6 มิลนะคะ ตัวนี้ วัดแบบนี้นะคะ อยู่ที่11 มิลนะคะ จุดนี้มานี่นะคะ41 มิล แล้วก็ จุดนี้ก่อนนะ จุดนี้มานี่ จับประมาณอย่างนี้นะคะ76 มิลนะคะ แล้วก็ จุดนี้มานี่นะคะ125 มิลนะคะ125 มิล หรือว่า 12.5 เซนค่ะ หน้ากว้างของผ้าเบรกเรานะคะ อยู่ที่50 มิล แล้วก็ความยาวทั้งหมดนะคะ ความยาวจากนี้มานี่เลยนะคะ วัดตัดมาแบบนี้เนาะ ความจริงถ้าวัดตามโค้งได้ก็จะดีนะ โอเค 22.5 เซนติเมตรนะคะ